เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ลำเบิ่งลำเบิ่งเอาเอาตบมือให้เราเนี่ยเอาเอาตบตบ เอาลำเบิ่งพ่อใหญ่ลำเบิ่งเอา
แม่นว่านี่คันบ่เพื่อนล่ำมีหลายรูปแบบหมอลำแนบขอสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังคักคัก เอาละบาดนี้เข้าสู่ รายการลุงแนบเล่านิทาน เรื่องต่อไปบ่าวเล่นสาว ธรรมดาผู้บ่าวก็ต้องเล่นสาวอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ ผู้บ่าวก็ต้องคุยสาวผู้สาวก็ต้องคุยบ่าวเรื่องเล่าสิเป็นยังไงขอลูกหลานให้เบิ่ง
เสียงเว้ย
เอาฟังได้พี่จัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เฮาไก่ไก่ผู้ใดก็ถามกินแตลาบงัวว่ะ
เอา เขาเจ้าอยากน้ำมันก็ มีตังก็ไปซื้อสู้เขาเจ้ากินแล้วก็แล้วตัว
เดี๋ยวนี้ บ่แม่นจังซั่นเฮาจักได้เมีย
จะได้เมีย
เออ
จะได้เมียก็ไปหา แต่งหาแปลงเอาสักตัว
โอ้โหเปลี่ยนเถอะ
นี่เราบอกผู้มากเลยนะ
มีแล้ว
ไปอ่ะ
แสดงต้อย
โอ้จังตัวคุ้มใจแล้วบ่
เออ
บ่เถอะบ่ต้องสิเล่นของแข็งกันแต่เจ้า
เราก็ส่งสายตาให้เฮาอยู่เด้ล่ะ
ก็ฮู้อยู่ดอกว่าผู้สาวเขามักแต่ผู้พอที่เท่าแนบอะฮู้จักบ่
เฮ้ยมันนั่นเด้
ปืนหากระบอกกันออกจากแถวยังเทียบ่
พาเฮาไปเนี่ย
เสียภาพไป
เออ
โอ้ย ปากมีอยู่แพ้ก็ไปบอกเอาเองเราไปยังไปจีบไปบอกเอาเราไปยัง ของเจ้าของ
โอ้ยเฮาบอกว่าเป็นนี่แหม่บอกความบอกเฮาเนี่ยหุ้ย
เป็นอย่างจังเสียวเป็นนั่นน่ะ
จักเฮาไก่ เว้ยบอกว่าเป็นละ บอกความบอกเฮาเนี่ย
โอ้นายเท่านี้ไป คือจังสิอ๋อ มันสิบ่ซ้ำไตตะเกียงตื้มเดือนไงเด้ไปเล่นสาวมันบ่ยากเลยเหรอพี่ เฮาแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวมาแตะบ้านแม่นบ่ เออแต่งตัวแล้วก็ย่างไปเฮือนเขาเจ้ากัน ย่างไปแล้วก็ สมมุติว่าฮอดหัวคันไดเฮือนเขาเจ้าแม่นบ่ ก็ค่อยๆย่างกันหัวขั้นใดไป
โอ้
เพื่อแอมไปตั้งแต่พุ่นละหัวขั้นใดขันที่สามที่สี่พุ่นละพ่อให้เขาเจ้าหัวจัก พ่อวิทย์หัวขั้นใดเด้อบัดก็ไปยืนอยู่กัน เนี่ยว่าให้เขาเจ้าหัวจัก
โอ้
ผู้สาวเพิ่นก็สิเอาศาสตร์มาปูเขาสิห้องใส่ตี้ นั่งก็ได้
นั่งเลยเถอะฮะนี่
อ๋อเขาเกิดแล้วก็จะนั่งเท่าแล้วเนาะเฮ้อ
โอ้เออ
เออนั่นล่ะพ่อเขานั่งแล้วเขาเจ้าก็สิตักน้ำมาตักน้ำมาว่างเขาเจ้ากินน้ำซะไอ้
กินอีก
เอาก็กินตัวพอกินสิอาบติ เฮ้ยเท่าดีไหม พอกินน้ำแล้วก็ยิ้มย่องเขาเจ้าดิ ย่องน้ำคือเสียบแท้หวานเจ่อยปัดน้ำอ้อยไปเสร็จแล้ว ย่องให้เขาเจ้าว่าเขาดิ โอ้เป็นคนหูผู้ดี
ให้ให้ให้เขาเจ้ามาเขาอีกเติม
สันตัว หลังจากนั้นเขาก็สิเดขันยามาดิมาสูบยาซะไอ้ดิ
สูบเลยเนาะ
พอตายดิสิอมโจโลดิสิพ่อต่อสิไฟ
โอ้ยก็ว่าดอก
อ้าวที่นึกว่าสิอมไปนั่นแหละสูบยาแล้วก็ว่าโอ้ยาฉุนดีเมาดีเนาะหอมแต่
เฮ้ย
แล้วก็สิ่งตาหน่อยพวกผู้สาวปลอมตัว
เอาเอาจังสีสะผ้าเอาไปเนี่ยผ้าเอาไปเนี่ย
เนี่ย เจ้าของมักจังเสียผู้ขึ้นผ้าไปอยู่ที่นี่
อุ้ยเฮ้อ ขันผ้าเอาไปได้เขาบ่ลืมบุญลืมคุณดอกนะสมณะคุณดอก
เบอร์เจ้าสมบัติสำนวน สิพาไปแต่ว่าผมบ่ขึ้นไปน้ำเจ้าเด้
จะหนีมาก่อนข่อยเด้อ
บ่หนีมาดอกแต่สิถ่าอยู่ลาง
ไปไปไป
สิถ่าอยู่ลางเด้ให้เจ้าขึ้นไปผู้เดียวเด้อ
เออเออ เออเออ
สิไปส่งหอดแค่นั้นเถอะ
เอาไว้จ้า มาจ้าจ้าเชิญนั่งเร็วเร็ว นั่งก่อนนั่งก่อน กินน้ำกันจ้า เอามาเมื่อยๆกินน้ำกันเด้อ
น้ำฝนคือน้ำสางนอน
น้ำสางจ้า
แสบเนาะ หวานเนาะ เขาหลอดซองก็ลด
บ่ขนาดนั้นดอก
ดอกไม้แต่นี่
ดอกมะลิตัวจ้า สูบยาก็ในจ้านั่นนี่จ้า
โอ้ เมาแต่ละเนาะ
ยาอีพ่อเพิ่นน่ะจ้าเพิ่นก็สูบประจำนั่นล่ะ
ปิ่นโต ผู้ใดนะ
ของนางนี่ล่ะจ้า มันอยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ เมาแต่ละเนาะ
ยาอีพ่อเพิ่นน่ะจ้าเพิ่นก็สูบประจำนั่นล่ะ
ปิ่นโต ผู้ใดนะ
ของนางนี่ล่ะจ้า มันอยู่บ้านนี่ล่ะ
เกือบไผนอนนี่
เกือบอีพ่อเพิ่นตัวจ้าเพิ่นถอดทิ้งไว้
จะว่าไข่ไก่โยนลงลางวะ
เฮ้ย เป๊ะ มึงลองนี้กับกูอ่ะวางเกิบเดี๋ยวนี้ ลงไปว้า
เสียงเสียงซอยกูเนี่ย
อีแดง กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว กูว่าจะไปยุ่งกับพวกนี้ พวกทิศพวกจานพวกนี้
บ่ยุ่งแล้วล่ะพ่อ บ่ยุ่งกับเพิ่นแล้วล่ะจ้า
เข้าบ้าน เกือบสูงเกือบ แม่นว่าเด็กกันฟังเนื้อเจ้าคุณพอชัดท่าว่าพื้นความเฮห้าหัวขวนมวนซืนในโลกนี้เราบ่มีไผลืนเกินเพชรพินทองตอบสนองได้ทุกรูปแบบตัวของผมนี่ก็คือลุงแนบลูกยะโสธรนพดลดวงพรและเป็นคนตั้งชื่อเจ้าบ้านจือจำได้ไผเห็นการแสดงก็มีหลักมีเกณฑ์มีหน่วยมีหยาบเฮียนมาจากหมอลำเสาพงพาผู้เป็นบิดาใดประสิทธิ์และประสาทวิชาการด้านต่างๆยกตัวอย่างการลองการล่ำจนได้มีคนนำหอมเห็นแน่นอัง
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต